สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับ ช่อง PK นะครับดัชนีพลิกชีวิตนะครับเราก็ จะมาสอนให้ทุกคนนะครับเปิดเพจนะครับเพื่อ สร้างรายได้นะครับหรือนำไปขายนะครับ เปิดเพจขายของนะครับหรือนำไป สร้างตัวตนในโลกออนไลน์นะครับ เราก็สามารถทำได้นะครับ ซึ่งเราจะนำไปใช้ในส่วนไหนนะครับ แล้วแต่คุณนะครับจะนำไปใช้นะครับ มันขึ้นอยู่กับบุคคลนะครับจะใช้ไปในทางด้านไหนทำได้หมดนะครับ ถ้าทำคลิปลงนะครับใน Fanpage นะครับเราก็จะ ได้2ต่อนะครับ เราเอาไปลงเพจนะครับแล้วก็ เอาไปลง YouTube ได้นะครับ ซึ่งเราจะ มาเรียนรู้นะครับถ้าจะเอาไปลงใน YouTube ลงแบบไหนนะครับเอาไปลงใน Fanpage ลงแบบไหนนะครับแล้วแต่นะครับ เราก็จะมาสอนทีละขั้นตอนนะครับขั้นตอนที่1เราก็จะสร้างเพจก่อนนะครับเรามาเรียนรู้ ไปกับผมนะครับในการสร้างเพจนะครับเพื่อจะนำไปสร้าง รายได้ให้กับคุณนะครับเพียงแค่ ใช้แค่นิ้วนะครับนิ้วของเรานะครับ จะมาสร้างเงินนะครับให้กับเรานะครับเพียงแค่เรากดนะครับ อัดคลิปตัวเองนะครับมาลงใน YouTube นะครับหรือ Facebook นะครับ หรือ Fanpage ของเรานะครับเราก็สามารถสร้างรายได้ได้ ง่ายๆเท่านั้นนะครับ ไม่ยากนะครับถ้าทุกคนตั้งใจผมเชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอนนะครับผม ไม่มีใครทำไม่ได้นะครับ คนที่ล้มเหลวคือคนที่ ไม่ลงมือทำครับหรือคนที่ลงมือทำ แต่ล้มเลิกนะครับ สู้ไม่ถอยนะครับเราก็จะชนะไปเองนะครับ นี่แหละครับคือการสร้างตัวตนหรือการสร้าง Fanpage ดังนั้นผมจะมาสอนให้ทุกท่าน ทำเพจแบบง่ายๆนะครับ ด้วย มือถือนะครับไปกันเลยนะครับ one two go ต่อกันเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนให้ทุกคนนะครับเปิดเพจง่ายๆนะครับเพียงแค่นิ้วเดียวนะครับ เพจเราจะเปิดเพื่อการขายนะครับหรือ เปิดเพื่อ นำคลิปวิดีโอนะครับมาลงนะครับ เพื่อสร้างรายได้ให้กับตัวเองนะครับ มันจะดีกว่าไหมนะครับถ้าเรา สามารถสร้างรายได้ เรา ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับ ในสิ่งที่ตนเองชอบนะครับในสิ่งที่ตนเองทำอยู่นะครับในทุกวันนะครับจะเป็นการทำอาหารนะครับหรือเป็นการออกกำลังกายนะครับหรือเป็นการสอนภาษาอังกฤษนะครับหรือเป็นครูอย่างนี้นะครับมีเทคนิคในด้านใดนะครับก็สามารถนำมาถ่ายคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็มา Fanpage นะครับเพื่อสร้างรายได้ได้นะครับ แล้วก็นำไปลง YouTube ก็ได้นะครับทำครั้งเดียวนะครับเราสามารถสร้างรายได้ได้ถึง2ช่องทางนะครับ หรือจะนำมา ขายของนะครับเปิดเพจขายของนะครับเราก็สามารถทำได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาสอนให้ทุกคนนะครับเปิดเพจเพื่อการขายนะครับ นี้ผมจะทำเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจนะครับง่ายๆนะครับ ชิวๆนะครับ ให้ทุกคนเข้าไปเลยนะครับ กด เข้าไปที่หน้า Facebook เลยนะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับเราก็จะมา หานะครับมันจะขึ้นมีขีด3ขีดนะครับบน ขวานะครับด้านบนขวามือนะครับเราก็ใช้นิ้วนะครับ จิ้มเข้าไปเลยนะครับขีด3ขีดนะครับ เมื่อทุกคนเข้ามาขีด3ขีดนะครับทุกคนจะเห็นคำว่าเพจนะครับทุกคนเห็นไหมครับคำว่าเพจ มันจะมีธงนะครับสีส้มๆอยู่นี่ครับ ให้ทุกคน เอานิ้วนะครับจิ้มลงไปเลยครับ ตรงนี้แหละ เมื่อจิ้มมาแล้วนะครับเราก็จะมาเห็นนะครับคำว่าสร้างนะครับ เราก็กดเข้าไปเลยนะครับ นะครับทุกคนจะเห็นไหมคำว่าสร้างนะครับอยู่ ข้างซ้ายมือนะครับ ข้างซ้ายมือบนนะครับ จะมีเครื่องหมายบวกอยู่นะครับกดเข้าไปนะครับกดคำว่าสร้างเข้าไปเลย เมื่อกด เข้ามานะครับคำว่าสร้างนะครับเราก็จะมา พบกับหน้านี้นะครับมันจะเป็นหน้าเพจนะครับ เราก็จะมากดนะครับคำว่าเริ่มต้นใช้งานนะครับ สีน้ำเงินน้ำเงินนะครับอยู่ข้างล่างนะครับให้ทุกคนกดเข้าไปเลยนะครับ เมื่อทุกคนกดเข้ามาแล้วนะครับทุกคนจะ เห็นนะครับ ชื่อเพจนะครับคุณต้องการตั้งชื่อเพจนี้ว่าอะไรนะครับ แล้วแต่ทุกคนนะครับว่าจะ นำเพจนี้ไปสร้างในรูปแบบไหนนะครับอาจจะเป็นการสร้างตัวตนในโลกออนไลน์นะครับหรือ จะเป็นการขายนะครับ นำของมาขายในเพจนะครับหรือทำอะไรก็ได้นะครับ สิ่งที่ตนเองชอบนะครับ สิ่งที่ตนเองถนัดนะครับเราสามารถ เอามาทำเพจได้นะครับ แล้วเราก็จะไปกันเลยนะครับสมมุติว่าผมจะขายของนะครับ ผมจะเลือกผลิตภัณฑ์นะ ผลิตภัณฑ์อาหาร เสริม บำรุง นี่ ผมจะ คร่าวๆก่อนนะครับ นี่แค่มา แค่แนะนำนะครับ กดไปเลยครับ เมื่อเรากดคำว่าถัดไปแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนมาเลือกนะครับหมวดหมู่นะครับใดนะครับอธิบายเพจนี้ได้ดีที่สุดนะครับ เพจของคุณ จะ เป็นในรูปแบบใดนะครับ ถ้าคน จะเลือกนะครับ เลือกเปิดเพจในรูปแบบที่ว่า จะเปิดสร้างรายได้แบบคลิปวิดีโอนะครับเราก็จะเลือกบุคคลสาธารณะนะครับ ถ้าทุกคนเปิดขายของนะครับเราก็จะมาเลือก คำว่าสุขภาพและความงามนะครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็กดคำว่า ช้อปปิ้งและค้าปลีกนะครับ แล้วเราก็จะเลือกอีกนะครับมันสามารถเลือกได้ถึง3ช่องทางนะครับเราก็จะเลือกชุมชนอีกอันนึงนะครับ มันก็ขึ้นมาให้เราแล้วนะครับ เราก็จะไปกด คำว่าถัดไปเลยนะครับ ถ้าเร็วช้ายังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมยัง เพิ่งทำคลิปวิดีโอนะครับ ยังไม่ชำนาญสักเท่าไหร่นะครับ ถ้ายังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ เราก็กดคำว่าถัดไปเลยนะครับ เมื่อกดคำว่าถัดไปแล้วนะครับมันจะขึ้นมานะครับคุณต้องการเพิ่มที่อยู่หรือไม่นะครับถ้าเป็นร้านค้านะครับก็ให้คุณ เพิ่มที่อยู่ เข้ามาได้นะครับหรือ แล้วแต่ทุกคนนะครับจะ เพิ่มที่อยู่หรือไม่เพิ่มนะครับ อันนี้เป็นการขายออนไลน์ผมจะไม่เพิ่มที่อยู่นะ ผมจะ กดคำว่า นะครับฉันไม่ต้องการเพิ่มที่อยู่นะครับ เราก็จะมากด คำว่าถัดไปเลยนะครับ เมื่อกดคำว่าถัดไปแล้วนะครับมันจะ มีคำขึ้นมาบอกนะครับ คุณมีเว็บไซต์สำหรับผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบำรุงหรือไม่นะครับ ส่วนนี้ผมก็ไม่มีนะครับเว็บไซต์นะครับ แล้วก็จะกดเข้าไปเลยนะครับถัดไปนะครับ เมื่อกดคำว่าถัดไปแล้วมันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับ มันจะขึ้นมา เพิ่มนะครับรูปภาพในเพจนี้นะครับเราก็จะเลือกเพิ่มเลยนะครับ เพิ่มรูปภาพหน้าปกนะครับ กดเข้าไปเลย สำหรับหน้าปกผมก็ได้ทำไว้แล้วนะครับ อันนี้ ผมทำไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ จะเปิด ให้ทุกท่านได้เข้าใจเฉยนะครับ แล้วก็จะมาลบทีหลังนะครับผม ใครอยากจะ ทำแบบนี้นะครับทำหน้าปกแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้นะครับ ผมจะมีสอนนะครับในคลิปถัดไปนะครับ ถ้า ท่านใดสนใจนะครับ เม้นด้านล่างได้เลยนะครับท่านใดสนใจ จะมาตัดต่อนะครับหรือ สร้างหน้าปกเพจนะครับหรือนำไป ใช้ใน YouTube หรือนำไปใช้ใน คลิปวิดีโอนะครับของท่านนะครับ ผมจะมีคลิปมาสอนนะครับให้ทุกคนนำไปตัดต่อได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็กดคำว่าบันทึกได้เลยนะครับ เมื่อกดคำว่าบันทึกมันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับ เมื่อขึ้นมาแล้วนะครับก็ให้ทุกคนเข้าไปเลยนะครับเพิ่มรูปโปรไฟล์นะครับ เมื่อเพิ่มรูปโปรไฟล์แล้วผมจะเลือกนะครับเลือกรูปที่ ต้องการนะครับ ผมจะเอาเป็นรูปไหนดีวะเนี่ย รูปเยอะนะครับ
ในส่วนนี้นะครับผมก็ขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะครับที่ให้ทุกคนดูตามที่ผมเลือกภาพไม่ได้นะครับ มันอาจผิด
รูปเยอะ
ลิขสิทธิ์นะครับหรือผิดต่อกฎ YouTube นะครับหรือผิดต่อกฎ Facebook นะครับ ผมก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะครับ
ผมจะเลือกเอารูปนี้นะ
จะพยายามแก้ไขนะครับผม
นี่ เราสามารถ กดบันทึกได้เลยนะครับ เมื่อเรากดบันทึกแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เปิดเพจสำเร็จแล้วนะครับ ในการเปิดเพจนะครับ เราก็ บันทึกเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วมันจะขึ้นคำว่าถัดไปนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ เราก็กดคำว่าถัดไปได้เลยนะครับ เมื่อกดคำว่าถัดไปแล้วนะครับ มันก็จะให้ทุกคน เชิญนะครับ เชิญเพื่อนนะครับ ใน Facebook ของเรานี่แหละ เราจะเพิ่มทีละคนนะครับ หรือเพิ่มทั้งหมดก็ได้นะครับ นี่ครับ แล้วก็กดคำว่า ส่งคำเชิญนะครับ ในส่วนนี้ผมจะไม่ส่งนะ เพราะว่าผม ไม่ได้เปิดเพจนี้เพื่อขายนะครับ ผมมีเพจอีกเพจหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็ เท่านี้ก็ สำเร็จแล้วนะครับ สำหรับใครอยากให้สอนแบบ ไหนนะครับ ก็ให้ทุกคนลงเม้นต์ได้เลยนะครับ ใต้คลิปนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ มาสอนทุกคนสำเร็จแล้วนะครับ ทุกคนก็มีเพจเป็นของตัวเองนะแล้วนะครับ ทุกคนจะเปิดเพจในรูปแบบใดนะครับ ทุกคนก็เลือกเอาตามที่ตนเองถนัดนะครับ หรือตามที่ตัวเองต้องการเลยนะครับ ผมก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ผมก้าธินกรศรีบำรุง